สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ถึงเนื้อถึงตัวเหรอถึงเนื้อถึงตัวเขาเลยนะถึงตัวก่อน
โอ้สังคมแปลกๆอย่านะคะแฟนคลับเขาเห็นนะคะ
เขาวันว่าที่ด็อกเตอร์แล้ว น้องแบงค์ขยับเข้ามานิดนึงค่ะ
ครับ
ที่มือมีอะไรหรือเปล่าป้ายยงป้ายยา
โอเค วันนี้รับรางวัลสาขาอะไรยังไงบ้างคะน้องแบงค์คะ
วันนี้นะครับแบงค์เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ได้มารับรางวัลสาขาอนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกไทยดีเด่นครับ
เรียกว่าปีนี้เป็น soft power ของไทยไปเรียบร้อยแล้ว แบงค์ศรราม
ถูกต้องแล้วครับ เหลือแค่รอส่งออกอย่างเดียวครับลิเกนะครับ อยากจะให้แบบโกอินเตอร์มากๆเลยครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นปีนี้มีโปรเจกต์ครบทุกด้านเลย
ก็ครบนะครับ ครบนะครับ หลายๆหลายๆโปรเจกต์ก็กำลังรอเวลาที่สมควรครับ
ค่ะ
ก็ กำลังเพาะบ่มอยู่ครับผม
ภาพยนตร์ครูพี่วันถ่ายไปถึงไหนแล้วคะครูพี่วัน
ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อปิดแล้วด้วย
เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ
พี่แบงค์ได้นอนบ้างไหมคะ งานหนักมาก
งานหลักก็คือแสดงลิเกครับ เรื่องนอนเป็นเรื่องรอง <laughs> แต่ล้อเล่นครับ ช่วงนี้ก็คือเหมือนอายุเราก็มากขึ้นด้วย แล้วก็รู้สึกได้ว่าถ้านอนน้อยเนี่ย ปัญหาสุขภาพมันมีจริงๆครับ แล้วมันก็จะกระทบต่อการทำงานด้วย ช่วงนี้ก็เลยให้ความสำคัญกับการนอนมากขึ้น คือขึ้นรถปุ๊บเนี่ยก็คือต้องนอนเลย พักสายตาเลยครับ
ได้กี่ชั่วโมงคะวันหนึ่งที่นอนเนี่ย
ก็สะสมไปครับค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเหมือนเก็บชั่วโมงอะครับ <chuckles>
อย่างล่าสุดก็เพิ่งไปร่วมโปรเจกต์กับ Spicy Disc ด้วยเป็นยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์
ครับ ก็สำหรับโปรเจกต์ที่ศรรามน้ำเพชรได้ร่วมกับ Spicy Disc นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ผลงานแรกเลยก็คือแบงค์ featuring กับพี่ๆวง The Roof นะครับ ก็ซึ่งเป็นศิลปินในค่าย Spicy Disc ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดือนสิงหาคมก็จะมีงานลิเกคอนเสิร์ต เดือนสิงหาคมครับ ก็ร่วมกับ Spicy Disc เหมือนกัน เรียกได้ว่าทั้งปีนี้เนี่ยมีผลงานใหม่ๆมาให้แฟนคลับ เขาเรียกว่าแบงค์เสิร์ฟแฟนคลับตลอดทั้งปีนี้แน่นอนครับ
แล้วโปรเจกต์ของตัวเองล่ะคะซิงเกิลเดี่ยวของตัวเอง
โอ้โฮซิงเกิลเดี่ยวเหรอครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้โฟกัสตรงนี้เลยครับ เพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าปีนี้ในเรื่องของผลงานเพลงก็ค่อนข้างที่จะ มีเยอะอยู่เหมือนกัน เลยแบบว่ายังไม่ได้แบบมองซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองเลยครับ แต่คิดว่าถ้าหากว่ามีเวลาหรือมีโอกาสก็อาจจะแบบเสิร์ฟซิงเกิลเดี่ยวด้วย เพราะว่าตอนนี้ศรพระรามก็ 10 ล้านวิวไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เจ้าข้าเอ๋ยก็ทะลุล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างรถบ้านเป็นไงบ้างคะ นอนสบายไหมคะ
สบายครับ นอนสบาย
อ้อ
เมื่อคืนนี้ก็ เอาไปนครสวรรค์เหมือนกันรถบ้าน
อืม
คุณแม่ก็ไปด้วย
อื
คุณแม่ก็อยากจะนั่งรถบ้านไปกับลูกชายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
ก็นอนหลับสบายเลย
อีกสักคันไหมคะพี่แบงค์
โอ้โฮ เอาแค่ว่า จริงๆแล้วการใช้รถบ้านก็ต้องดูวางแผนนะว่าเฮ้ยเราต้องทำเวลาแค่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าต้องเลือกใช้งานให้เหมาะอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายน้องแบงค์อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับบ้างคะ
ก็แบงค์นะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแฟนคลับทุกคนที่ให้การ support และก็เป็นกำลังใจให้ศรรามมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวต่างๆนะทุกข์สุข เราหัวเราะไปด้วยกันยิ้มไปด้วยกันยินดีไปพร้อมๆกันแล้วแบงค์ก็เชื่อว่าทุกคน รอดูความสำเร็จของแบงค์อีกในหลายๆเรื่องนะครับและแบงค์ต้องบอกเลยครับว่าความสำเร็จของแบงค์ที่มีในวันนี้มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่ามีครอบครัวและแฟนคลับทุกคนคอย support มาโดยตลอดครับทุกคนคือกำลังใจและคือความสำเร็จของแบงค์ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอ insert